สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลูกค้านะคะ ชื่อคุณสุภัตตาและน้องกุลิศลานะคะ วันนี้คุณสุภัตตามาทำอะไรคะ
มารับพาสค่ะ
ค่ะ มารับพาสประเภทอะไรคะ
ประเภท C3 ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้รับพาสแล้ว
ดีใจค่ะ จะได้ไปเกาหลีแล้ว
อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่อยากทำวีซ่า C3 บ้างคะ
อยากจะแนะนำให้มาทำที่บริษัท KT VISA ค่ะ เร็วมากค่ะ
ค่ะคุณลูกค้าชื่นชอบอะไรในบริการของบริษัท KT VISA เราบ้างคะ
ตอบเร็ว แล้วก็ ทำเอกสารเร็วค่ะ ทำครบจบที่เดียวค่ะ KT VISA ค่ะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ